สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะที่เข้ามานะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์นะคะหรือแม่มดหน่องจะพยายามนะคะทำให้แม่นยำที่สุดนะคะในเรื่องของดวงรายวันนะคะแล้วก็สื่อนำโชคประจำวันเกิดนะคะสำหรับวันนี้นะคะตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สีมงคลวันนี้นะคะจะมีสีดำสีฟ้าและสีขาวเลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขเก้า เลขสาม และเลขแปด เมื่อจะเป็นชุดสามตัวได้ดังนี้นะคะ หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองสาม หนึ่งสองแปด สองเก้าสาม สองเก้าแปด เก้าสามแปด เก้าสามหนึ่ง สามแปดหนึ่ง สามแปดสอง และแปดหนึ่งเก้า หมดจะเป็นชุดสองตัวได้ดังนี้นะคะ หนึ่งสอง หนึ่งเก้า หนึ่งสาม หนึ่งแปด สองเก้า สองสาม สองแปด เก้าสาม เก้าแปด และสามแปด สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่อ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อ หากพ่อไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่าน และนอกจากนี้หากมีใครเจ็บป่วยไม่สบายอายุของคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียง หรือถ้ามีใครเสียชีวิตช่วงนี้อายุของคนเสียชีวิตเลขรถเข็นศพเลขฝาโลง เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันอาทิตย์ทำบุญโลงศพทำบุญผ้าห่อศพเลขสลิปสี่ตัวท้ายก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคุณนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง สี่หนึ่งสามศูนย์แปด ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคนะคะจะมาจากอายุคนรักอายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของคนที่คุณรักไม่ว่าจะเป็นอายุของคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลาน และนอกจากนี้หากคุณมีบูชาพระราหูเลขล็อตเลขเหรียญพระราหูก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคุณเสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันจันทร์ทำบุญกับคนพิการมูลนิธิคนพิการแขนขาหรือคนพิการดวงตาเลขสลิปสี่ตัวท้ายก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคุณนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่งห้าหกสองแปด ท่านที่เกิดในวันอังคารค่ะสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บัตรคิวต่างๆช่วงนี้ถ้าไปโรงพยาบาลเลขที่บัตรคิวรอหมอรอรับยารอรับวัคซีนหรือถ้าไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคารนะคะแล้วนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องก่อนซื้อก่อนเสี่ยงนะคะขอก็จะเที่ยวทางนะคะเมื่อได้รับโชคลาภอย่าลืมทำบุญให้ท่านด้วยเสริมดวงด้านโชคลาภทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญกับมูลนิธิคนแก่นะคะหรือบ้านพักบางแคนะคะเลขสลิปสี่ตัวท้ายก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอังคาร สองศูนย์เก้าสี่เจ็ด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อนำโชคนะคะจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆสองขวบสามขวบที่กำลังกำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้แล้วนอกจากนี้นะคะถ้าคุณมีแม่นางไม้แม่ตะเคียนแม่สำเภาทองหรือมีตัวเลขอยู่ลองเสี่ยงดูค่ะเลขชุดนั้นก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณเสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพุธกลางวันทำบุญกับโรงพยาบาลเด็กหรือมูลนิธิบ้านเด็กธรรมรักษ์ของหลวงพ่ออลงกตนะคะเลขสลิปสี่ตัวท้ายก็อาจจะเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางวัน หนึ่งเก้ สองแปดสาม ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากเลขจากผู้หญิงผมยาว ถ้าได้มาลองเสี่ยงดูค่ะ อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณ และนอกจากนี้เดินทางไปไหนมาไหนเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุ หรือถ้ามีรถรถของเราเองนะคะ ที่กำลังเข้าซ่อมเลขทะเบียนคันนั้นก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณ เสริมดวงด้านโชคลาภนะคะ ทำบุญลงศพ ทำบุญเกี่ยวกับคนเกิดอุบัติเหตุนะคะ มูลนิธิปอเต็กตึง หรือมูลนิธิร่วมกตัญญู เลขสลิปสี่ตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง สองหนึ่งหกสามแปด ท่านที่เกิดในวันพฤหัสค่ะ สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้าน เลขที่ห้อง เลขที่ที่คุณพักอาศัย เลขที่ร้านค้าที่คุณค้าขาย หรือเลขที่ออฟฟิศที่ทำงานที่คุณทำงานนะคะ อันนี้ก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคุณนะ เสริมดวงด้านโชคลาภ ทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถูนะคะ เอ่อ ซี่ เอ่อ หิ้งพระ ห้องพระนะคะ ถ้ามีนะคะ วันนี้เปลี่ยนน้ำเป็นให้ท่านนะคะ เป็นการเสริมดวง สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัส หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ สื่อนำโชคจะมาจากสี่ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะ หรือถ้าคุณมีหมาแมวที่แสนรู้ให้มันคาบเลขหรือเขี่ยเลขให้ก็ได้นะคะ คุณมีโชคกับสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ และนอกจากนี้เลขเงินรวมบุญสลิปเงินทำบุญต่างๆ บุญวัดบุญโรงพยาบาลบุญมูลนิธิบุญกฐินนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของกฐินนะคะ ให้มีการโอนเงินไปนะคะ เลขเลขสลิปสี่ตัวท้ายจาก เงินบุญที่คุณโอนไปคือสื่อนำโชคของคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์ ห้าแปดหนึ่งเก้าหก ท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ สื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่ หากแม่ไม่อยู่แล้ว อายุสุดท้ายของท่านนะคะ มันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วย และนอกจากนี้คนวันเสาร์จะฝันแม่น เมื่อคืนฝันอะไร ฝันถึงใคร ซื้ออายุคนนั้น ฝันถึงรถ ฝันถึงบ้าน ฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลยนะคะ ตีเลขจากความฝันนะคะ คุณมีโชคกับความฝันด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นสำหรับคนวันเสาร์ สามหนึ่งแปดห้าเก้า อย่าลืมนะคะ เวลาเสี่ยงโชคซื้อเก้าก็ต้องซื้อหก ซื้อหกก็ต้องซื้อเก้ากันเหนียวไว้ ให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิด สื่อนำโชคประจำวันเกิด และเลขเด่นประจำวันนะคะ วันนี้นะคะ เราพบกันประมาณบ่ายสองโมงนะคะ คนเกิดทั้งแปดวันดวงใครดีมีโชคงวดวันที่หนึ่งนะคะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม เอ่อ หนึ่งกันยายนนะคะ รอนะคะ ประมาณบ่ายสองเราเจอกันนะคะ ตอบดวงแล้วก็อ่านดวงนะคะ ของท่านที่เกิดในแต่ละวันนะคะ เอาละวันนี้นะคะ แม่หมอหน่องขออวยพรทุกท่าน เฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ